การศึกษาที่สาม ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งเปียกจ้ะ
อ๋อไม่เคยกินเลยของบ้านเองแม่
ของมันเองนี่ได้
ของ อันสูตรโคราชไง
ใช่ได้โลจากผู้ว่า กระนนสูงงานเข่า
เป็นทุกจะฝา
ถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบจ้ะ มันมีหลายน้ำพริกแต่เหลือแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวมันมันเผ็ดไหม
อันนี้มันจะออกหวานอันนี้จะเผ็ดมากแมงดาตาเหลือก
โอ้ไม่ได้
กินแล้วเผ็ดเลยแหละ
เออตาเหลือกนะ
ใช่ตาเหลือกเลยค่ะพอกินแล้ว
คนตาเหลือก
เนี่ยแล้วไอ้นี่เป็นนรกแมงดาจะไม่เผ็ดมากเพราะว่าเอามาผง ทำ
อันนี้ราคา
แล้วนี่ถั่วทอด จากถุงยี่สิบขายสามถุงห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ร้านขายถูกฝาก ฝากกันได้ไหมฝากกันได้
ได้ค่ะกันได้ค่ะอันนี้ก็เอาไปตำเลยที่ปาด
อืมอันนี้เดี๋ยว
กับบ้านนี้
อันอันนี้ราคาคือ
อันนี้ถั่วปากอ้าค่ะ
ทำเองหรือว่าหลับเข้ามาค่ะ
โอ้รับเขามาค่ะนี่
อ๋อแล้วเองก็มาแบ่งขายเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเราเอาของมามากเรารับจ้างทำเองมาค่ะ
เนาะ เอาเอาสาม
สามถุงค่ะแล้วนั่นจะเป็นขนมตาลพวงละที่บาท
อ๋ออันอันอันนี้อร่อยจริงค่ะพี่
อร่อยจริงไหมคะ
จริงค่ะ
ซื้อถั่วที่แถมให้
พวงพวงจะพวงจะบาท
พวงละที่บาท
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะเพราะว่านับอันนี้ด้วยใช่ไหม
โปรดทราบผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลา
อันนี้หลังด้วยไหม
ได
ดูภาพผ่าน้ไปมาระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะอีกสักครู่ขบวน
ได้ค่ะได้ อันไหนได้แล้วไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สิบบาทไง
รถท้องถิ่น ขบวนที่สี่หนึ่งหกรับส่งท่านผู้โดยสาร
ใช่กับพวงละทิพย์
หนูเอาหนูเอาสาม
ต้นทางสถานี
ใช่แบบนี้ไหมคะ
อุดรธานีปลายทางสถานีนคร่ราชสีมาจะเข้าจอด
พี
คือว่าที่แรก
เทียบชานชาลาที่สองค่ะ
หนูพลุงพลังมากเลยพี่ต้องใส่ถุงใหญ่กว่านี้ให้หนู
ใช่เดี๋ยวจะหาถุงใหญ่ใส่ให้ค่ะมีมีในหาบอยู่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้อีกสองนะแล้วอันนี้อีกสอง
มาขายอะไร
พี่หนูเอาอันนี้สามแต่ว่าแถมแถมข้อหนึ่งใช่ไหม
ได้ ได้
อ่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
ค่ะแถมมาพวงหนึ่ง อย่าลืมอย่าอย่าลืมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
รีวิว
รีวิวให้
บอกเอาบอกว่าอันนี้เจ้าอะไรจากแม่อะไรจากพี่อะไร
แม่ ดอกปีบแม่ค้าหา
อ๋อดอกปีบแม่ค้า
จากที่ละ
รถไฟจิระ
จาก
อ่า
มาจากหนองแมว
อ๋อจากน้องแมว
มาจากทางหนองแมวโนนสูงก็จะมาขายที่ตลาดทีละ
ขายขายขายทุกวันไหม
มาทุกวันจ้ะ
รายได้ดีไหม เอาเอาตามจริงเลยค่ะรายได้
ถ้าเราขยันเราก็ได้
หยุดทุกวันหรือมาทุกวัน
อืมมาทุกวันยุดไม่ได้แต่ยุดก็เงินไปหมด
เลยไม่ได้หยุด
ไม่ได้จ้ะเพราะว่าต้องมาทุกวันเราต้องขยันเป็นแม่ค้าต้องขยันถ้ายุดไปเงินเราก็ใช้ไปหมดไปอ่ะ
อันนี้ ไอ้ขนมตาลนี่ทำเองไหม
นี่ขนมตาล
จ้ะรถละยายอ๋อคุณยาย
รับยายยายมีมีแต่ คุณยายคุณย่าแกมาในเมืองไม่ได้แล้วแกก็จะทำใส่หาไปมาขาย
อยู่บ้าน อ๋อ
จ้ะ
แบ่งก็แกก็แก่นี่
แกก็ใช่แกก็จะมีรายได้จากเราที่เอามาขาย
อ๋อ แต่ว่าพี่ขายทุกวันไม่ได้หยุดเนาะ
ไม่ได้ยุดค่ะยุดไม่ได้
ขึ้นรถไฟขายไหมหรือว่าขายที่สถานี
พอขึ้นรถไฟมาเราก็จะหิวเดินขายบนรถไฟนะพอบกไปจะครึ่งหนึ่งแล้วเราก็มาวางที่จิระ
จิระ
พอจิระบดครึ่งหนึ่งแล้วก็หาบเดิน
มายังไงกลับยังไง
รถไฟค่ะเจ็ดโมงเช้า
อ๋อเจ็ดโมงเช้า
แต่ว่ามีรถกลับสี่โมงเย็นถ้าเกิดว่ามันทำโพดฉันก็จะกลับ ไปทางปากทางกิโลเจ็ดหนึ่งอ่ะหาไปขึ้น
อืมจ้ะ
หน้าโรงเรียนอาชีวะหรือหน้าวัดสามัคคี
ขายมานานเราขายตั้งปีแล้ว
มาสี่ปีค่ะเขาห้าปีนี่ค่ะ
อืมได้ห้าปีแล้ว
ได้ห้าปีค่ะ
อืม
หากินคนเดียวกับคุณน้องมันต้องขยัน
จ้ะ อันนี้ก็อันนี้ก็คือเดี๋ยวหนูได้อันนี้เนาะสามสิบบาทเนาะ
ไม่ได้
เรียนที่ติดครับทางชาลาที่สองให้เดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับอีกสักครู่ขบวนรถ
อันนี้ห้าสิบเป็นแปดสิบ
ของเขตที่สี่หนึ่งหกรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางจากสถานีอุดรธานีปลายทางที่สถานีนครราชสีมาจะเข้าจอดเทียบชานชาลาที่สองขอบคุณครับ
ห้าร้อยห้าร้อยนะเป็นสี่ร้อย
ห้าร้อยโอ้ค่าแรงมาห้าร้อยก็หลายกว่าหนูดิยังงั้นเดี๋ยวหนูต้องขึ้นก่อนคือหลายโพด
เฮ้อ พูดมากไว้ก่อนไง
เออ
เราจะเอารายได้มากไว้ก่อน
แปดสิบบาท
ไปกู้กระตังก็ต้องเอารายได้เยอะๆอย่างใหญ่กู้
เดี๋ยวหนูพ่อใหม่เดี๋ยวหนูนับก่อนอันนี้จะบาทจ้ะ
นี่เท่าไหร่เมื่อกี้
แปดสิบ
แปดสิบ
พูดหลายได้ลืมราคาแถมนี่ก็แถมไม่ลืมแต่จะลืมราคา
ขายของกูอย่าคุณอย่าไปแบบเครียด
นะ
อันนี้อันนี้ฉันต้องทอนนะคะไม่ต้องทอน
จ้ะ ไม่ต้องทอนแปดสิบบาท
ทำไม่ได้เลยค่ะ สู้ๆค่ะน้อยยายเนาะ
ทำยังไงคะกดไลค์
เมื่อตอน กดไลค์นะคะบอกมา
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางสนามกีฬา นครราชสีมาเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถเที่ยวนี้ขอบคุณครับโปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางต่อไปกับขบวนรถท้องถิ่นหมายเลขขบวนที่สี่หนึ่งเก้ารับส่งผู้โดยสารปลายทางที่สถานีอุบลราชธานีต่อด้วยบริการที่สถานีอุบลขอบคุณครับ